สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับหลายๆท่านก็คงจะเริ่มต้นไปลอยกระทงกันแล้วนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ไปลอยกระทงก็เข้ามาดูคลิปของหมอกฤษณ์ Surely กัน สำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีสิงห์นมหาเฮงอันดับที่ หนึ่งทับสอง ราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สิบหก กันยายน เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างส่วนท่านใดนะครับที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ในบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องค่อยๆดูอันไหนที่มันดีก็หยิบเอาแต่อันไหนที่มันไม่โอเคก็ปล่อยผ่านไป แต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับคนที่เกิดในราศีสิงห์มหาเฮงอันดับที่ หนึ่งทับสอง ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยมีเรื่องราวดีๆหลากหลายรออยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูดวงชะตาแบบสดๆกับผม Exclusive ตัวต่อตัวเลยรวมถึงหากต้องการอยากได้หมอพราหมณ์ไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญงานบวชงานแต่งงานบวชนาคหรือจะเป็นพิธีตั้งเสาเอกเสาโทหรือจะเป็นการถอนศาลย้ายศาลตั้งศาลพระภูมิบวงสรวงโน่นนี่นั่นติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย มาเริ่มต้นกันกับคนราศีสิงห์มองเรื่องของการงานก่อนโดยภาพรวมผมมองอย่างนี้นะครับว่าการงานเนี่ยถ้าโดดเด่นมากก็คือพวกไฟแนนซ์การเงินธนาคารอันเนี้ยถือว่าไปได้สวยรวมถึงคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้าของเก่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับอะไรเก่าจากญี่ปุ่นหรือจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์ที่มาจากมืออาจากญี่ปุ่นมือสองอะไรก็ตามถือว่าโดดเด่นพอสมควร สำหรับคนที่ค้าของเก่าก็สามารถที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ได้รวมถึงคนที่เป็นเซลล์ขายรถมือสองขายรถ มือหนึ่งหรือคนที่เปิดโชว์รูมรถก็ถือว่าไปได้ในทิศทางที่ดีในรอบปักนี้ ส่วนพนักงานบริษัททั่วไปนะครับหรือคนทำงานโดยทั่วทั่วไปในรอบปักนี้บางครั้งอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายในบางทีช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะเมตตากรุณาปราณีเราแต่พอมาช่วงนี้เดือนนี้รู้สึกว่าเจ้านายดูจะหมางเมินดูจะห้าวๆกับเราพอสมควรหรือบางครั้งบึงตึงกับเราจนบางทีนึกไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ต้องระมัดระวังนิดนึง หรือบางครั้งถ้าไม่ใช่เจ้านายก็อาจจะเป็นญาติผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะมีออกมาในรูปแบบนี้แต่ว่าไม่ได้มีความรุนแรงถึงขนาดที่ว่าจะต้องอ่าเลิกอาจจะต้องแบบรุนแรงถึงขนาดเป็นคดีความใหญ่โตไม่ใช่แค่อาจจะรู้สึกว่าท่านไม่ได้เอ็นดูเราแบบเมื่อก่อนด้วยเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวคนราศีสิงห์ในรอบปักนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องราวของลักษณะนิสัยจะค่อนข้างดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองมีความคิดที่ดูจะเป็นเอกเทศไม่ขึ้นกับใคร เรามองความคิดของเราเองเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นตรงนี้ที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะไม่ค่อยปลื้มเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการดาวน์ลงมานิดหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นในส่วนของคนที่ทำงานทั่วไปไม่ว่ากรรมกรแบกหามขับรถขับราในช่วงปักนี้ถือบอกถือได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาที่การงานของคุณกำลังไปได้ดีแต่ถ้าใครนะครับที่เกิดในราศีสิงห์แล้วกำลังอยากจะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานในช่วงใกล้ๆปีใหม่แบบนี้ผมแนะนำว่ารอไปก่อนรวมถึงคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องของการเงินไฟแนนซ์การลงทุนอะไรต่างๆหรือจะเป็นเครื่องยนต์เก่าๆหรือจะเป็นร้านพวกเซียงกงต่างๆเหล่านี้หรือคนที่ค้าของเก่าต่างๆแล้วมีความรู้แบบค่อนข้างที่จะพิถีพิถันพอสมควรสามารถทำได้แต่ถ้านอกเหนือจากอาชีพเหล่านี้ผมไม่แนะนำให้ทำด้วยเพราะว่ารอบปักนี้ดวงของคนราศีสิงห์ดูเหมือนจะฟื้นตัวกำลังฟื้นจากช่วงต้นปีหรือกลางปีที่ผ่านมาคนราศีสิงห์เพิ่งจะเริ่มต้นดีขึ้นมานิดหน่อยซึ่งต้องบอกว่าใกล้ๆสิ้นปีกว่าจะเริ่มต้นดีทีก็นู่นแหละฮะหลังจากปีนี้ไปแล้ว ต่อไปถึงปีหกแปดจึงจะค่อยๆเริ่มต้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นไว้ก่อนแต่ถ้าทำอาชีพประเภทนี้ทำได้อุปสรรคอย่างหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่ความรักคนราศีสิงห์รอบปักนี้ดูเหมือนจะมีเรื่องปวดหัวนะครับในบางครั้งคุณอาจจะกำลังรักซ้ำซ้อนหรือมีคนรักอยู่แล้วก็ยังไม่วายที่จะต้องไม่มีคนอื่นอีกรวมถึงคนที่กำลังมีความรักคนที่กำลังจะสละโสด บังเอิญบังเอิญคุณอาจจะกำลังไปชอบไปรักคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแหละต้องเรียนว่าในช่วงปักนี้ดวงความรักของคุณมันไม่ได้โดดเด่นในกรณีถ้าคุณกำลังไปจีบใครเขาเข้าอยู่คุณจะต้องดูดีๆว่าคนคนนั้นเนี่ยโสดจริงๆหรือเปล่าหาไม่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะโดนสามีเขาแพ่นกระบาลเอาก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ หากคนที่เป็นคู่สามีภรรยากันถามว่ารอบปักนี้จะมีเกณฑ์ถึงขนาดที่ว่าเลิกลาหย่าร้างหรือไม่ตามดวงชะตาไม่ได้ถึงขั้นนั้นเต็มที่ก็อาจจะแยกกันอยู่หรือบางทีอาจจะย้ายบ้านหรือเขาอยู่ที่หนึ่งเราอยู่ที่หนึ่งเท่านั้นเองพอหลังจากที่ผ่านวันที่สิบหกไปแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะค่อยๆกลับมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ก็ทำใจสบายนะครับอย่าไปซีเรียสกับเรื่องความรักเน้นไปในเรื่องของการเงินกับการงานเป็นหลักดีกว่าเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพรวมทั่วๆไปก็ต้องบอกว่าทางด้านการงานคนราศีสิงห์เองเริ่มต้นที่จะตั้งไข่ได้ในระดับที่น่าพอใจแต่ในบางครั้งก็ควรจะต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์เรื่องของความดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองหรือการที่เรามีความคิดเห็นแบบไม่ได้เป็นสองรองใครมองว่าตัวเราเองเนี่ยมีความมั่นใจสูงเพราะฉะนั้นคนอื่นจะต้องฟังฉันไม่ใช่ เราอาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเป็นประมาณนี้ คราวนี้มาว่ากันในเรื่องของการเงินการเงินนี่ต้องเรียนเลยนะครับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่การหาเงินเนี่ยคล่องมากแต่คนราศีสิงห์เองต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ถ้าถามว่าจะกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านหรือไม่ต้องเรียนว่ากู้ผ่านโดยเฉพาะท่านใดที่เกิดราศีสิงห์แล้วกำลังอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะซื้อรถราคาที่มันสูงหน่อยรอบปักนี้คุณกู้ทำสินเชื่อซื้อรถยนต์รับรองยังไงก็ผ่านฉลุยหรือถ้าสมมุติจะกู้มาลงทุนขยับขยายร้านค้าก็ได้สำเร็จตามที่ปรารถนาแต่ในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะรอนานนิดนึงหรือบางทีอาจจะได้ยอดไม่เต็ม โดยภาพรวมก็ถือว่าการเงินของคนราศีสิงห์รอบปักนี้เริ่มที่จะขยับเขยื้อนดีขึ้นตามลำดับกว่าเมื่อช่วงกลางกลางปีที่ผ่านมาอะไรที่เคยติดขัดหรือว่ามีปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ในดวงคนราศีสิงห์เนี่ยนะครับตามดวงชะตามันยังมีวงเวียนของการใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่ก็เลยส่งผลทำให้บางครั้งหาเงินได้คล่องก็จริงเงินเข้ามาปุ๊บก็มีเหตุที่ต้องจ่ายออกไปเป็นเงินหมุนซะส่วนใหญ่แต่ดีตรงที่ว่าในรอบปักเนี้ยการเงินที่คนราศีสิงห์หมุนอยู่จะหมุนสูงขึ้นมากขึ้นกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่ามีผลพวงมาจากการกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านด้วยรวมถึงกิจการธุรกรรมทางการ รวมถึงธุรกิจที่เราทำอยู่ก็เริ่มส่งผลดีขึ้นในช่วงปลายปีแบบนี้ถือว่ามีออเดอร์นู่นนี่นั่นเข้ามาก็ทำให้คนราศีสิงห์โดดเด่นในเรื่องของการเงินพอสมควรทีเดียวแล้วยิ่งมองในส่วนของเงินที่มาจากดวงชะตาโชคลาภอันเนี้ยอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจเลยว่าอยู่ในช่วงเวลาของการเงินโชคลาภกำลังแวะเวียนมาถึงแล้วมาหนาๆด้วยไม่ได้มาแบบบางๆเหมือนราศีอื่นเขาราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะมาหนาในที่นี้หมายถึงว่าบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งได้หรือสอง สาม สี่ ห้าอันนี้มีโอกาสสูงมากแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องอิงอาศัยในเรื่องของบุญกุศลเป็นหลักอย่างที่ผมเรียนไว้ในหน้าเพจทุกครั้งไปทุกคลิปนะครับผมจะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ส่วนใหญ่มันจะมาจากบุญกุศลวาสนาบารมีนะครับจะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องอยู่ที่บุญเก่ารวมถึงบุญใหม่ที่เราทำมีสายสัมพันธ์ที่ดีในส่วนของบุญบารมีที่เคยทำมาขณะเดียวกันเนี่ยสัญญาณเก่าความจำได้ใหม่รู้ที่คนราศีสิงห์มีก็จะนำพาให้ตัวเราเองเนี่ยไปประสบพบเจอกับดาวคู่มิตรนำพาให้เกิดความบริบูรณ์สมบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภในช่วงปักนี้ กรณีถ้าอยากจะทำบุญสุนทานสร้างบารมีทานเพื่อที่จะนำพาเรื่องราวดีๆมาหาตัวเองในรอบปักนี้แนะนำดังนี้นะครับคนราศีสิงห์แนะนำการทำบุญบริจาคปัจจัยสร้างธรรมาสน์หรือจะเป็นตู้พระไตรปิฎกรวมถึงหอระฆังหรือโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้รวมถึงการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะทำได้ตามกำลังศรัทธาในบางคนอาจจะสิบบาทยี่สิบบาทสุดแท้แต่ว่ากำลังเงินเรามีแค่ไหนอยู่ที่ศรัทธาเป็นที่ตั้ง บางคนทำงานเป็นทำเงินอ่าบางคนทำทานเป็นแสนเป็นล้านเลยแต่ศรัทธาไม่ได้มีทำเพราะต้องการที่อยากจะข่มคนอื่นเหมือนลักษณะตัดไม้ข่มหนามอันเนี้ยบุญกุศลเนี่ยแทบจะได้ไม่เท่าคนที่ทำบุญแค่สิบบาทแต่มีศรัทธาเปี่ยมล้นจิตใจแบบตั้งมั่นอยู่กับบุญที่ทำเหล่านี้จะเป็นแบบที่ผมพูดถึงคือทำมากแต่ได้น้อยทำน้อยแต่ได้มากด้วยเพราะว่าอาศัยเจตนาและแรงศรัทธาเป็นหลักเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ขอให้มีแรงศรัทธาสร้างความเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนาและทำบุญรับรองได้เลยว่าบาทสองบาทมันก็จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนเป็นประมาณนี้ ในเรื่องของการทำบุญสักครู่ผมเรียนไปแล้วคราวนี้เมื่อคนราศีสิงห์ทำบุญสุนทานแล้วเนี่ยนะครับก็มาถึงช่วงจังหวะเวลาที่เราจะสิงห์จะเข้าไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระไหว้เทวรูปต่างๆหรือจะเป็นการสายมูก็ไปทางด้านสายมูนะครับเพื่อเสริมโชคชะตาราศีของตัวเองให้โดดเด่นในวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึง คนราศีสิงห์ในรอบปักนี้มีทิศมงคลนำโชคอยู่ทิศเดียวก็คือทิศตะวันตกในกรณีถ้าเราอยู่ในทิศนี้ก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในทิศตะวันตกคนราศีสิงห์มีที่จะแนะนำให้ดังนี้ครับเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลใกล้ๆกรุงเทพก็คือสุพรรณบุรีหรือจะเป็นองค์หลวงปู่เหลือนะครับที่วัดหงส์จังหวัดพิจิตรจากนั้นก็อาจจะแวะไปนิดหนึ่งไปกราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อเพชรนะครับที่จังหวัดพิจิตรเช่นเดียวกันและที่สุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือเข้ากราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงปู่หลิวขี่เต่าที่วัดไร่แตงทองสถานที่ที่ผมแนะนำในช่วงปักนี้นะครับของราศีสิงห์มีไม่ค่อยเยอะใครที่อยู่แถบไหนนะครับใกล้ๆตรงไหนก็แวะไปได้หรือถ้าสมมุติเราไปยากมายากบุญกุศลที่จะต้องหมั่นทำก็คือการไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาควบคู่กันอันนี้ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์ได้ในบางครั้งไม่อาจจะต้องอ่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่เราไหว้พระสวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วทำสมาธิภาวนาแล้วจิตสงบจิตนิ่งรับรองได้เลยว่าสิ่งดีๆปรากฏขึ้นมาแน่นอนเป็นประมาณนี้นะครับหลังจากที่คนราศีสิงห์ทำบุญแล้วเข้ากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันซิว่าเรื่องของดาวคู่มิตรทิศนำโชคเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่ในช่วงปักนี้เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือทิศตะวันตกในส่วนของดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวร่างท้วมอายุเนี่ยห้าสิบปีขึ้นคนนี้จะเป็นขาจรมาจากทางทิศเหนือในกรณีถ้าชาวราศีสิงห์ท่านใดต้องการอยากจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำก็ควรจะดูผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้รวมถึงวันที่เวลาสถานที่ด้วยจะดีมากๆส่วนเรื่องของเลขมงคลคนราศีสิงห์งวดนี้จะเป็นกทรถที่เพิ่งซื้อมาจะเป็นป้ายแดงป้ายขาวมือสองมือสามได้ทั้งสิ้นในกรณีที่เราเพิ่งซื้อมาแล้วในบางครั้งเราอาจจะฝันเห็นรถเก่าๆที่เราซื้อมาก็สามารถเสี่ยงโชคได้แต่ถ้ายังไม่ได้ซื้อรถนะครับคนราศีสิงห์มีเลขมงคลนำโชคอยู่ทั้งหมดห้าตัวเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขห้าชอบเลขไหนอย่างไรคนราศีสิงห์ก็จัดกันไปได้เลย วันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ก็คือวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า และวันที่ สิบหก เวลา เก้านาฬิกาสิบสี่นาที สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที และเวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที สะดวกช่วงไหนเวลาใดก็จัดกันไปได้เลย สถานที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์เวลาจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีสิงห์คือในวัดวาอารามที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานต่างๆเราสามารถเสี่ยงโชคได้หน้าโรงพยาบาลก็ได้หน้าธนาคารหน้าตู้กดเงินสดได้หมดรวมถึงตลาดนัดและก็ปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถต่างๆหรือจะเป็นหน้าโชว์รูมรถหน้าเต็นท์รถก็ได้เช่นเดียวกันเวลาไปซื้อรถซื้อรานะครับเหล่านี้จะทำให้คนราศีสิงห์มีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ก็ควรจะมองเรื่องของทิศมงคลดาวคู่มิตรวันที่เวลาด้วยจะดีมากๆทั้งหมดทั้งมวลที่ผมทำนายมาเป็นการทำนายแบบกว้างๆรวมๆบางคนอาจจะโชคดีมีโชคมีลาภแต่บางคนอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยก็ต้องดูว่าเป็นเพราะอะไรเกิดจากอะไรทั้งๆที่ราศีสิงห์เนี่ยต้องเรียนว่าอยู่ในทิศทางที่เป็นมงคล บางครั้งอาจจะเกิดจากตัวเราบุญกุศลน้อยหรือทำบุญมาเยอะแต่ว่าวิบากกรรมเก่ามันก็สูงอยู่ก็อาจจะต้องค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับกับราศีสิงห์มหาเฮงอันดับที่หนึ่งทับสองกับผมหมอกฤษณ์ Surely เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้รวมถึงท่านใดนะครับที่ดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ